สวัสดีค่ะทุกคนและกลับมาพบกับเรา
พากันเมาพิกเจอ
พากันเมาพิกเจอร์ค่ะอันนี้ตอนที่เท่าไหร่เราเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะ
ร์
เราผ่านกันมาหลาย
<laughs>
EP ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะคะสำหรับธีมวันนี้ที่เราเลือกมาคุยกันนะคะ ก็เป็นธีมที่หลายๆคนน่าจะชอบ เพราะว่าเราอ่ะเลือกให้มันตรงกับวันที่ 16 ของเดือน ซึ่งคือวันอะไรกันคะทุกคน
วันออกหวยนั่นเอง <laughs> เออ
<laughs> วันหวยออกนะคะ
วันออกหวย
<laughs> ใช่ เพราะว่าเราอ่ะคือจริงๆเป็นคนแบบชอบเรื่องหวยมาก แล้วก็ล่าสุดมีเรื่องมาเล่าก็คือขอเจ้าที่ที่ร้านเนี่ยที่ที่เราถ่ายแบบ
เออ อืม อืม
EP กันอยู่เนี่ยว่าแบบอยากได้เงินสักก้อนไปซื้อหนังสือมาขายอะไรแบบเนี้ย ก็เลยขอว่าช่วยออกเลขร้านได้ไหมซึ่งเลขร้านน่ะ
อืม อืม
535/32 ฉันก็ซื้อ
เฮ้ย
535 เต็มๆ
โดยที่
โดยที่ไม่ได้ซื้อ 32 แล้วหวยก็คือออก 32 เต็มๆ ก็เลยต้องกลับไปไหว้เจ้าที่ใหม่ว่าขอโทษค่ะหนูโง่เอง <laughs> คือจริงๆคนที่เขาเล่นหวยเป็นเขาก็อาจจะมีแบบว่าวิธีการในการซื้อหวยว่าเอ้ยแบบว่าเลขหน้าเลขหลังเลขกลับอะไรประมาณเนี้ยอ๋อไม่มันคือ 535/23 แล้วหวยอะออก 32
เออจริง อ่าเออเออมันก็คือกลับ
ก็เลยแบบว่าคนเล่นไม่เป็นอ่ะซื้อไม่เป็นเราก็เลยอยากรู้ว่าคนดวงดีอ่ะเป็นยังไงวันนี้พวกเราก็เลยไปหาหนังที่เกี่ยวกับคนถูกหวยแล้วก็คนดวงดีมาเล่าให้ฟังกันค่ะทุกคนกับเรื่องแรกพี่แอม
โอ้ อืม ดวงดี อืม เรื่องแรกก็คือโดนเต็มๆเลยค่ะกับเรื่องแบบความหวยออกเนาะ
เรื่องหวยเต็มๆเลย
เรื่องหวยใช่ก็คือเป็นหนังเกาหลีค่ะก็คือ6/45 Lucky Lotto
6/45
นี่คือชื่อเรื่องนะ
ก็คือสามารถเล่นได้เลยงวดนี้นะคะทุกคน 6/45 ค่ะ
จริงๆแล้วอะจริงๆแล้วอะ6/45ไปอ่านเกรดมาเล่าให้ฟังก่อนละกันก่อนที่จะเข้าไปเนื้อเรื่องเนาะ6/45มันเป็นเหมือน การเล่นหวยของเกาหลี ตรงที่ว่ามันจะไม่ใช่การซื้อหวยเลขแบบเลขชุดแบบบ้านเราแต่มันคือการกำหนดได้เองเลยว่าเราอะอยากให้เลข6ตัวเนี้ยเป็นเลขอะไร โดยที่เลขในแต่ละช่องอะค่ะ1 2 3 4 5 6อะสามารถเลือกได้ตั้งแต่00จนถึง45มันก็เลยเรียกคนเกาหลีเขาจะเรียกหวยเกาหลีสั้นๆว่า6/45อืม
เป็นความรู้ที่ควร่รู้ไหมก็
ใช <laughs> โดยที่เราก็ไม่ได้เล่นหวยเกาหลีแต่อย่างใดแต่ว่าเราก็หาความรู้เพิ่มเติม <laughs> เรื่องนี้ค่ะ6/45 Lucky Lotto เป็นเรื่องจากชื่อคือเป็นเรื่องหวยแน่นอน ความสนุกของเรื่องนี้เนี่ย แค่เห็นนักแสดงก็คือต้องกดดูแล นักแสดงก็คือกูคยองโพเล่นรีพาย1988
เขาคือคนนั้นน่ะเขาคือหนุ่ม
เป็น เขาคือคนที่สูงสูง
ก็คือแสนดีที่สุดในกลุ่ม่
ใช ใช่แต่ว่าหลังๆพอหลังจากเขาเล่นเรื่องรีพายแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มมีบทบาทการเล่นหนัง comedy มากขึ้น ก็เป็นหนึ่งในตัวละครเนอะหลักของเราแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณลีอีคยองคนนี้เขาเล่นไวกิกิ เป็นซีรีส์ตลกที่ตลกมากที่สายแบบสาวกซีรีส์เกาหลีแบบยกให้เป็น number one ของความตลก คือเขาเล่นเป็นทั้งความตลกแบบหน้าตายด้วยตลกแบบแอคชั่นแบบตลกแบบ หลายๆอย่างอ่ะมีความเป็นพี่แจ๊ดประมาณหนึ่ง คือเขาเล่นได้หลายแบบมาก
อืม
ก็เป็น2ตัวละครหลักของหนังเรื่องนี้ค่ะ โดยที่หนังเรื่องนี้เนาะ story มันเกี่ยวกับว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทหารเกาหลีใต้คนหนึ่ง ที่ เขาถูกหวย ใบลอตเตอรี่ที่เขาซื้อมาก็คือถูกหวยครบเลย6หลักที่บอกไปว่าวิธีการเล่นหวยได้แบบรางวัลแบบเยอะมากละที่เกาหลีก็คือจะได้มากกว่า6ล้านอะแบบได้ไปถึง40ล้านบาทอะไรประมาณนี้เลย
โอ้
เขาถูกหวยแต่เขาว่าทำงานเป็น ทหารที่อยู่ตรงชายแดนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ วันที่ถูกหวยอะรู้ว่าใบนี้ถูกหวยก็ดีใจมากถ่ายรูปกับหวยอะไรไว้เรียบร้อยเลยเหมือนคนไทยเลย <laughs> คือก็ต้องยืนยันตัวตนว่านี้คือหวยของฉันปรากฏว่าลมเจ้ากรรมมันพัด ทำให้หวยเนี้ยไปตกอยู่ในเขตของเกาหลีเหนือ
อืม
ช็อกแล้วหนึ่งแล้วช่วงเป็นช่วงเวลาที่เหมือน เขาเรียกว่าอะไรหัวหน้าทหารอะเรียกกลับกองพอดีเอาก็ต้องรีบไปแล้วพรุ่งนี้เข้าเวรเดี๋ยวมาด้อมด้อมมองมองหาใหม่อะก็ตัดภาพไป ทหารเกาหลีเหนือ ก็กำลังลาดตระเวนอยู่บริเวณนั้น เห็นกระดาษอะไรอยู่บนพื้นแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรอะนะลาดตระเวนไปแบบทำงานแข็งขันปรากฏว่าเดินไปเรื่อยๆอีกกระดาษใบนี้มันก็ปลิวตามไปเรื่อยๆเว้ยจะถือว่าดวงดีได้ไหมคือไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนอะกระดาษใบนี้จะปลิวตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ไอ้นี่มันก็เลยอะเก็บใส่กระเป๋าก็ได้ว่าเดี๋ยวเอาไปทิ้งที่กองอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือไม่รู้ว่าเป็นหวย
ไม่รู้ว่าเป็นหวยเพราะเขาเป็นเกาหลีเหนือไงเขาไม่รู้
อ๋อก็เกาหลีเหนือเขาไม่มีหวยเหรอ
คิดว่าเขาไม่มีหวยแล้วเขาก็ไม่รู้จักหวยหน้าตาของเกาหลีใต้ด้วยไงนึกออกไหม
อ๋อเข้าใจแล้วเดี๋ยวนะอันนี้หนังหรือซีรีส์นะ
เป็นหนังค่ะ
อ๋อเป็นหนัง
2 ชั่วโมงจบ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเล่ารายละเอียดนิดนึง
<laughs>
<laughs> ก็คือไอ้เกาหลีเหนือคนนี้ก็กลับไปที่กรมแล้วก็ไปถามเพื่อนเพื่อนก็เป็นเหมือนคนแบบ ฟังเขาเรียกว่าอะไรดักฟังเอยอะไรเอยคือเก่งคอมพิวเตอร์หน่อยแหละเพื่อนก็เลย search ให้เอ้านี่มันหวยเกาหลีใต้นี่แล้วเลขเนี้ยก็คือเลขที่ ถูกรางวัลที่1ทีนี้ก็เลยเกิดเรื่องวายป่วงเกิดขึ้นจากความโชคดีนี้คือแล้วทหารเกาหลีเหนือเนี่ยจะไปขึ้นเงินยังไง
ซึ่งไม่ใช่หวยของตัวเองด้วยนะ
ซึ่งไม่ใช่หวยของตัวเองแต่ในเมื่อฉันเก็บได้แต่ฉันไปขึ้นหวยยังไงเอ่ยทีนี้ก็เลยกลายเป็นความวายป่วงที่เกิดขึ้นแหละในขณะเดียวกันไอ้ทหารเกาหลีใต้ก็มาด้อมด้อมมองมองหาจนเจอว่าแกคือคนที่เอาหวยของฉันไปใช่ไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็กลายเป็นเกิดดิวกันเกิดขึ้นว่างั้นแกไปขึ้นเงินแล้วเอามาแบ่งฉัน50-50อะไรประมาณนี้เป็นการร่วมมือกันของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้
อืม
<laughs> ที่ไม่ใช่แบบเรื่องประเทศแต่เป็นเรื่องหวย
เออจริงๆคนเขียนบทนี้แสบมากเลยนะ กวนตีนอะ
จริง เขาอาจจะมีมีนิ่งในยะอะไรก็ได้นะ
<laughs> คือแบบ เออ
แต่ว่าความฮามันก็เกิดขึ้นตรงไอ้ความเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยแหละที่มันต้องมาร่วมมือกันทำภารกิจนี้ให้สำเร็จไปขึ้นเงินให้จงได้อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันเป็นหนังแบบ
อืม อืม
comedy สุดๆด้วยก็คือมีฉาก setting อะไรที่แบบฮากันเละเทะเลยเหมือนแบบหนัง comedy แบบเกาหลีที่เขาดังๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำค่ะไปดูกันได้ Lucky Lotto ค่ะก็ยังมีอยู่ดูได้ในวิวในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออน่าดูน่าดู
ใช่ มันเป็นหนังปี 2022 เอง setting ก็เป็นดาราหลายๆคนที่เรารู้จักเป็นคนที่แบบเล่นซีรีส์เกาหลีที่เราเคยดูกันอะไรเงี้ยตลกมาก
อืม
ไปดูกันได้ค่ะกับเรื่องนี้ค่ะ Lucky Lotto ค่ะ
เออจริงๆพูดถึงหนังเกาหลีที่ถูกหวยแล้วก็คุณรีพายคนเนี้ย
อืม
ชื่อเขาในรีพายมันคือซองอูปะใช่
ที่เป็นใชู่
ซองอ ที่แบบว่าเป็นคนที่แบบ ดูดีสุดในกลุ่ม
ดูดีสุดในกลุ่ม
ไม่นับ พักโบกอม
ใช่ใช่คนนั้นให้ขึ้นหิ้งเนาะ
ใช่ใช่เฮ้ยแต่ว่าจริงๆรีพายมันก็คือมีบ้านที่ถูกหวยเหมือนกันนะ
เออว่ะใช่
จำได้ปะ
ใช่
เออถ้าใครที่เคยบอกว่าดูรีพายนะคะภาค1988นะคะก็มีคุณซองอูเนี่ยเล่นอยู่แล้วก็มีบ้านที่อยู่ในเขาเรียกอะไรซันมุนดงใช่ปะในซอยเดียวกัน
ใช่ ซอยทางมุนดง
ก็มีเรื่องราวของครอบครัวที่จากจนก็มารวยขึ้นมาเลยก็คือครอบครัวของพี่จองบง
อืมใช่พี่จงบ
โอ้ พี่จองบงถูกหวยแล้วก็ถูกหวยในแบบว่า
ง
เป็นแบบหวยเซตโอลิมปิกอะ
แบบหรูหราหมาเห่าไปเลยอะอลังอะเออ
ก็คือแบบพลิกชีวิตเอออันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แทรกเข้ามาเร็วๆได้สำหรับที่ใครยังไม่เคยดูรีพายนะคะ บอกได้เลยว่ารีพายมันเป็นซีรีส์ที่แบบ
เออ
ไม่ควรพลาดเลยอะสำหรับคอซีรีส์เกาหลีอะจริงๆไม่ต้องคอซีรีส์เกาหลีก็ได้เพราะว่าไปแนะนำเรื่องนี้ให้ใครดูกับคนที่แบบบ้านเราอย่างเงี้ยแบบป๊าป๊ามามาที่แบบว่าปกติไม่ดูซีรีส์แบบซีรีส์เกาหลีอะดูรีพายยังไงก็คือดีแบบทั้งตลกทั้งโรแมนติกแบบร้องไห้แบบอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
จริง อืม อืม จริง ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นซีรีส์ชั้นดีแล้วก็แบบว่าคนชาวคนเขียนบทก็คือยกขึ้นหิ้งว่าเป็นแบบซีรีส์ที่แบบบทดีมากๆนะคะกับรีพาย1988ค่ะ
เออ
ก็เรื่องถัดไปที่เตรียมมาจริงๆแบบ Amazing มากที่ตั้งแต่ทำ Pagunmouth Picture มาก็คือได้เลือกหนังรัก rom-com สักทีเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเลือกแต่หนังแบบไม่น่าพิลมอาจจะด้วยแบบช่วงแรกก็เลยนึกถึงแต่หนังอะไรที่มันกระแทกใจอะไรเงี้ยอยากเอามาเล่าไงแต่ว่าจริงๆเราก็แบบเป็นคนดู
โหดอ่ะ
rom-com เหมือนกันค่ะจริงๆเคยมีประสบการณ์ที่บอกว่าช่วงแบบอยากจะดู rom-com ไม่ครบ100เรื่องแล้วเขียนหนังสืออะไรอย่างงี้ด้วยนะฉันสมัยนั้นน่ะ
อืม อุ้ย
แบบว่าเก็บตั๋วหนัง rom-com แต่ว่า
ไวยใสมาก
พอฟัง EP ที่พลอยกับแอมคุยกันว่าจริงๆเดี๋ยวนี้หนัง
เออ
rom-com มันหาดูยากมากเลยอะ
อืมจริง
ไม่แน่ใจว่าด้วยแบบบริบทสังคมหรืออะไรที่มันทำให้แบบ หนัง rom-com เหมือนหายไปจากยุคช่วงนี้ประมาณนึงหรือว่าเราทำการบ้านกันไม่เก่งหรือว่าหนังมันแบบไม่ใช่ช่องเรามากขึ้นวะ
อืม อืมอืม
รู้สึกว่า rom-com หายไปประมาณนึงอะไรเงี้ยอย่างเรื่องที่เลือกมาก็ค่อนข้างเก่าอีกแล้วค่ะ กับ It Could Happen to You 1994 ค่ะเรื่องนี้ก็คือหวยล้วนๆเหมือนกันก็คือเป็นหนังกำกับโดยคุณแอนดริวเบิร์กแมนนะคะแล้วก็เล่นโดยนิโคลัสเคจ
อืม
กับคุณนางเอกจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเขาเป็นสายซีรีส์อะไรเงี้ย
อืม
ก็เล่าว่านิโคลัสเคจค่ะก็คือเป็นตำรวจน้ำดีแบบว่าเกริ่นมาเลยว่าเป็นแบบคนเล่าเรื่องว่าเป็นตำรวจที่ดีมากเอาใจใส่มีฝีมือแล้วก็แบบว่า
อืม
ดูแลประชาชนเป็นคนดีมากๆอะไรเงี้ยคือหนังมันพยายามเล่าเลยว่าโคตรเป็นคนดีแล้วก็มีเมีย
อืม อืม
แล้ววันนึงเนี่ยเมียก็บอกว่าแกไปซื้อหวยมาสิแล้วก็แบบว่า คือเมียเป็นอารมณ์แบบว่าเกริ่นมาแบบเป็นตัวร้ายเลยว่าแบบเป็นเมียที่แบบฉันละเบื่อผัวฉันเหลือเกินที่แบบว่าเป็นตำรวจน้ำดีแต่ว่าไม่รวยก็คือบอกเลยว่าฉันเป็นคนที่แบบ
เออ เออ
I want money อะไรเงี้ย
เออ
ก็คือบ่นมาตั้งแต่ต้นเรื่องเป็น character แบบว่าหิวเงินมากๆก็บอกว่านี่ไปซื้อหวยมาซิฉันแบบว่าอยากได้หวยแล้วก็เมื่อคืนฝันว่า
อืม
พ่อตาพ่อเขาอ่ะแบบเหมือนมาบอกในหวยมาบอกใบ้ในฝันว่าแบบให้ซื้อหวยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยบอกให้ไปซื้อเลขวันครบรอบแล้วอีนิโคลัสเคจอะเสือกจำวันครบรอบผิดก็เลยไปซื้อเลขที่ไม่ใช่เลขที่เมียให้เว้ย
อืม เออ เออ
เรากลายเป็นว่า ซื้อหวยเสร็จปุ๊บนางก็ไปแบบเหมือนไปพักกะ แบบพักจากไอ้งานตำรวจอะเหมือนไปกินกาแฟที่ร้านหัวมุมเราพบว่าแบบแบบคนที่เขาเสิร์ฟเป็นแบบเด็กเสิร์ฟอะซึ่งคือนางเอกเป็นเด็กเสิร์ฟของร้านนั้นก็คือแบบว่าดูแบบเอ้ยอัธยาศัยดีดูแบบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยอยากให้ทิป
อ๋อ อืม
นางเอกก็คือเป็นคนสะสวยอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแบบเป็นคนดี
อืม
ก็อยากให้ทิปแต่กลายเป็นว่าเอ้ยเงินไม่มี
อืม
ก็คือมีแต่หวยก็เลยบอกไปว่าเอ้ยงั้นถ้าเราถูกรางวัลน่ะเอางี้เดี๋ยวจะให้ทิปเป็น2เท่า หรือเดี๋ยวจะให้เงินรางวัลครึ่งหนึ่ง
อุ้ย
กลายเป็นว่าแน่นอนว่าตามพล็อตของหนัง rom-com ก็คือกลับไปก็คือถูกรางวัลแจ็คพอต
<chuckles>
ถูกแจ็คพอตซึ่งแจ็คพอตของเมืองนอกมัน คือเราอ่ะไม่เล่นไม่เป็นเหมือนกันเมืองนอกแต่ว่าประมาณว่าถ้าถูกเลขเนี้ยแล้วมันมีคนที่ซื้อเลขเหมือนเราแสดงว่ามันน่าจะคล้ายกับหวยเกาหลีก็คือแบบว่าเซตเลขเองได้ไม่ได้เป็นเลขแบบ
เออเออ แล้วมันจะหาร
ใช่แล้วมีคนที่เลขเดียวกันน่ะมันจะหารก็คือสมมติว่าถูก10คนสมมติ10ล้านก็คือคนละล้านเลยประมาณเนี้ย
อืม อืมอืม
ทีนี้หารไปหารมาจริงๆมัน60ล้านเลยแต่ว่าหารไปหารมาก็คือเหลือแค่4ล้านแต่4ล้านก็คือเยอะมากอะสมัยนั้นมันคือแบบ4ล้านคูณก็คือคูณ 35ป่ะ
ดอลลาร์ใช่ไหม 35 อืม
ก็คือ120 กว่าล้านอะไรแบบเนี้ย ซึ่งสมัยนั้นไม่รู้คูณ rate เท่าไหร่แต่ว่าอาตีคร่าวๆ120ล้านก็คือถูก120ล้านเมียแบบบ้าหวยบ้าเงินอยู่แล้วก็ดีใจมากบอกว่าโอ้ผัวแบบนู่นนี่นั่นก็เลยผัวก็เลยสารภาพว่าไปสัญญากับเด็กเสิร์ฟไว้ว่า
อืม เออ วาย
จะแบ่งเขาครึ่งนึงก็เลยเกิดเป็น
โอ้
conflict ของเรื่องว่า ให้ไปดูกันเอาเองละกันว่าพระเอกอ่ะจะแบ่งหวยให้ไหมแต่ใดๆชื่อไทยของหนังเรื่องนี้ค่ะก็คืออย่าให้เงินมาบดบังรักเรา
เฮ้ย
ประเด็นคือแบบอ๋อนางเอกก็มีสามีนะแต่ว่าสามีไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ย
เออ
คือปูมาแบบว่ามันต้องได้กันแน่ๆแต่ว่าด้วยวิธีใดแล้วก็ต้องไปคาดเดากันเอาเองค่ะว่าพระเอกจะแบ่งหวยกว่า60ล้านบาทเนี้ย
เออ ให้ไหม
ให้นางเอกไหมที่เป็นเด็กเสิร์ฟที่สัญญากันไว้
ชื่อไทยมันเก๋อ่ะ
โอ้อย่าให้เงินมาบดบังรักเราก็คือแบบแน่นอนว่ามันต้องแบบว่าการตัดสินใจเรื่องเงินจะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องค่ะซึ่งทั้งเรื่องมันก็จะพยายามแบบเราไม่เฉลยใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะเล่าได้นิดนึงว่าทั้งเรื่องมันก็จะพยายามเล่าเรื่องของเงินกับแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยว่าจริงๆแล้วอะไรที่สำคัญมันก็อาจจะคลีเช่นิดนึงว่าแบบว่าเงินอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ารักของเราอะไรประมาณเนี้ย
เออ อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าพล็อตก็คือน่ารักดูง่ายดูง่ายมากๆก็คือ rom-com ที่แบบว่าต้องลองไปหาดูกันนะคะกับ It Could Happen to You ปี 1994 ค่ะ
สำหรับเรื่องต่อไปค่ะที่อยู่ในหมวดของคนดวงดีแต่ว่าไม่อันนี้ไม่ใช่หวยและขอไปแตะเรื่องอื่นๆบ้างก็คือเรื่อง Bruce Almighty ค่ะ
เรื่องดังเรื่องดัง
เรื่องดังเรื่องดังเรื่องนี้ค่ะนำแสดงโดยจิมแคร์รีเนาะก็คือเจ้าพ่อ comedy ของเราในยุคเวลาหนึ่งอะเนาะเขาก็เล่นหลายเรื่องที่เป็น comedy เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเป็นหนังแนว comedy แล้วแอบปนดราม่าเล็กๆให้เห็นแบบความหมายของชีวิตหรือความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เนาะ Bruce Almighty ค่ะเป็นเรื่องภาพยนตร์ comedy แฟนตาซีที่เล่นโดยจิมแคร์รีรับบทเป็นบรูซโนแลนค่ะเขาเป็นเหมือนนักข่าวโทรทัศน์ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเท่าไหร่แบบมีนักข่าวคนอื่นที่โดดเด่นกว่าในสถานีเดียวกันก็รู้สึกว่าชีวิตแบบไม่พอใจกับชีวิตตัวเองอะรู้สึกว่าตกอับ ประมาณหนึ่งวันหนึ่งเกิดคอนฟ lict อะไรบางอย่างเขาก็เลยแบบตะโกนบ่นกับฟ้าแบบพระเจ้าทำไมถึงทำให้ชีวิตฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้เหมือนแบบด่าทอพระเจ้านู่นนี่กลายเป็นว่าพระเจ้าก็คงรับฟังอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งก็เลยวันรุ่งขึ้นส่งพรมาให้จะเป็นความดวงดีหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจแต่แรกๆก็คิดว่าดีนะส่งพรมาให้เขากลายเป็นพระเจ้าในชั่วข้ามคืนหมายความว่า อะไรที่เขาคิดอะไรที่เขาอยากได้อะเขาสามารถทำมันได้เลย
หมายถึงว่าเขาสามารถขอพรได้หรือว่าเขาแค่แบบว่าปิ๊ง
เขาแค่คลิกเลยเช่น
อ๋อ
อย่างที่บอกเขาเป็นนักข่าวที่ตกอับใช่ไหม วันรุ่งขึ้นที่พอเขารู้ว่าเขาสามารถเสกอะไรได้ดั่งใจแล้วอ่ะเขาก็ทำสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อให้เป็นนักข่าวที่สามารถ report สถานการณ์นี้ได้อย่างทันท่วงทีเป็นข่าวที่มีสีสันเป็นข่าวที่คนดูเยอะ อะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาอะกลายเป็นนักข่าวดาวเด่นของสถานีนั้นขึ้นมาแบบเฉิดฉายอยู่ในวงการนักข่าวนะช่วงเวลานั้นก็คือเป็นคนที่ได้ข่าวเด็ดตลอดมีอะไรเกิดขึ้นซึ่งเบื้องหลังอะคือเขาทำข่าวนี้เองเช่นให้รถชนกันให้เหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วยการแค่แบบนึกของเขาแบบเสกสรรสร้างของเขาอะไรเงี้ย แล้วในขณะเดียวกันอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่เขามีความสุขกับการเป็นพระเจ้าในช่วงเวลาหนึ่งอะเนาะแบบโชคดีที่ได้พรนี้มาทำให้แบบชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันน่ะระหว่างที่ชีวิตการทำงานมันพุ่งแรงขนาดเนี้ย ความสัมพันธ์น่ะมันกลับไม่พุ่งแรงตามไปด้วยและก็คือแฟนสาวของเขานั่นเองที่จริงๆระหว่างตอนที่เขาตกอับอ่ะแฟนคอย support คอยอะไรตลอดเวลาแต่ตอนที่เขาชีวิตแบบรุ่งพุ่งแรงอ่ะ แฟนสาวกับมีปัญหากับแฟนสาวแล้วก็พลังของพระเจ้าอ่ะไม่สามารถที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นได้
อ
ดังนั้นือ่ะเขาก็เหมือนจะต้อง
ม
เข้าใจพลังนี้และทำยังไงก็ได้ให้แบบความสัมพันธ์มันกลับมาดีดังเดิมโดยที่มันก็มีคอนฟ
อืม
lict อื่นๆตามมาเช่นพอคุณเป็นพระเจ้าแล้วอ่ะคุณไม่ได้ทำแค่เรื่องของตัวเองวันหนึ่งเขาตื่นมาเขาก็ได้ยินเสียงคนอื้ออึงอยู่ในหัวตลอดเวลาทำอะไรก็ได้ยินแต่เสียงนี้ก็คือเสียงของแบบประชาชนคนทั่วโลกที่เหมือนขอพรจากพระเจ้าขอความยุติธรรมขอนู่นขอนี่อะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าตอนแรกๆเขาก็เป็นคนที่เหมือนผัดตกไปเพราะสนใจแค่เรื่องตัวเองแบบโอเคงั้นพรของทุกคนน่ะเอาไปเลย โลกนี้ก็คือโกลาหลไปเลยแบบใครอยากทำนู่นอยากทำนี่ก็คือทำได้อย่างใจอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่า ไอ้ความโชคดีที่ได้เป็นพระเจ้าเนี่ยก็คือกลายเป็นความ โชคร้ายบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคนอื่นๆทั่วโลกด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นหนังที่ พอตอนแรกมันสนุกสนุกแฟนตาซีเนอะเสกทุกอย่างได้ดั่งใจแต่ช่วงหลังอย่างที่บอกหนังมันก็เริ่มให้เราคิดว่า ไอ้ความเสกได้อย่างใจกับความสัมพันธ์กับแฟนสาวที่มันจะต้องประคับประคองไปด้วยกันหรือว่าทำให้มันดีขึ้นได้อะมันไม่ใช่แค่การเสกขึ้นมาแวบเดียวแต่ว่ามันคือการแบบทำอะไรไปร่วมกันอะไรประมาณนี้
อื ม feel good ใช่ไหม
feel good feel good แล้วก็มีความตลกเพราะมันเป็นกึ่งกึ่งแฟนตาซีไงแล้วจิมแคร์รีเล่นมันก็
น่าดู อืม
แบบมีความ over acting ของความเป็น comedian ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความ
อืม
comedian แบบครึ่งแรกและครึ่งหลังมันก็จะมีความดราม่าให้เราแบบค้นหากันว่าแล้วเขาจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้น
อืม
ประมาณนี้ค่ะสำหรับหนังเรื่อง Bruce Almighty ถ้าพี่วิวเป็นพระเจ้านี่จะ ทำอะไร
ถ้าเป็นพระเจ้าเหรอ ก็คงต้อง ทำให้โลกสงบสุข
อุ้ย <laughs> นางงาม
<laughs> ตอบแบบ
ตอบแบบนางงา
ตอบแบบอุ๊ย
ม
สมมติได้คำถามนี้บนเวทีก็ต้องให้โลกสงบสุขค่ะขอให้ไม่มีสงครามใดๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกจริงๆก็คนเรามันก็จะนึกถึงผลประโยชน์ของตัวเองก่อนไหม
เออ
เออก็คงเป็นเรื่องเล็กๆอะไรอย่างงี้มั้งที่อยากได้เออ
เออ คิดว่านี่ถ้าได้พรก็คงทำเหมือนพระเอกในเรื่องแน่เลยคือทำให้ตัวเองแบบประสบความสำเร็จนู่นนี่
อ๋อเออ แต่มันก็ขอเรื่องเล็กๆดีนะตลกดี
เออมันแบบกระจิบกระจ้อยมากอ่ะพี่วิวมันก็เลยฮาตรงเรื่องพวกนี้แหละอะไรที่มันขออะไรเงี้ย
อืม อืม เอ้ยมันคือมันได้เป็นพระเจ้า7 วันปะ เหมือนชื่อไทยมันคือ7 วันนี้พี่ขอเป็นพระเจ้าป่ะใช่ใช่
เฮ้ยพี่วิวเก่งอ่ะ
ฉันจะเป็น ไม่ฉันจะเป็นคนจำแบบว่าชื่อไทยได้อะไรอย่างเงี้ยฉันเคยแบบว่าเดินผ่านบูธที่พารากอนแล้วเขาก็
ชื่อภาษาไทย
ให้ทายชื่อหนังของเจมส์บอนด์แล้วเขาก็จะแบบใบ้คำแรกแบบได้อย่างเงี้ยฉันก็จะแบบ Die Another Day ฉันจะแบบเหมือนนึกคำพวกนี้ออกอ่ะเป็นไรไม่รู้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูนะภาคนั้นนะแต่ก็คือจะนึกคำออกอะไรเงี้ยโอ้เอออย่างเรื่องนี้จริงๆก็จำไม่ได้
<laughs> แต่รู้
พระเจ้าคือใครนะ
<laughs> คือฟรีแมน
มอร์แกนฟรีแมนอ๋อคุ้นคุ้นแหละคุ้นคุ้นแหละ
มอร์แกนฟรีแมน เออ ก็
เออที่แบบว่าโปสเตอร์เป็นแบบ จิมแคร์รีนอนเงี้ยเออ
ใช่ใช่ แล้วก็มีลูกโลกอยู่แบบปลายนิ้ว
ไปจำผิดกับไอ้นี่ไงที่มันเป็นแบบ นักสืบอะ
เรื่องไหน
เอสเวนทูล่าเอือซึ่งเดี๋ยวเราจะหาธีมเกี่ยวกับสรรพสัตว์เดี๋ยวว่ากัน
อ ม <laughs> โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะสำหรับเรื่องของแอมเนาะ
อืม
Bruce Almighty ก็ไปดูกันได้ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับธีมคนดวงดีคนถูกหวยของเรานะคะ ก็มาอยากมาแนะนำเรื่อง Just My Luck ค่ะ ปี 2006
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับคนถูกหวยแล้วแต่ว่าเป็นคนดวงดีมากๆนะคะ หนังเรื่องนี้แสดงโดยลินเซโลฮานค่ะ แล้วก็กำกับโดยโดนัลด์เพทรีซึ่งเป็นคนกำกับ How to Lose a Guy in 10 Days ก็คือแบบเก่งในเรื่องของ
อ่า
rom-com แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
รอมคอมอืม
แล้วก็ Just My Luck นะคะ จริงๆเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องท้ายๆของลินเซโลฮานช่วงที่แบบเฉิดฉายที่สุดเพราะว่าเขาเฉิดฉายที่สุดก็คือ
อืม เขาหายไปเหรอ
2003 ถึง 2006 อะไรเงี้ย
ใช
ซึ่ง่เรื่องนี้คือ 2006 ก็คือเรื่องก่อนที่นางจะหายไป จริงๆ นางเริ่ม comeback แล้วนะ แต่ว่า
อืม
อาจจะแบบเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เปรี้ยงมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่า Just My Luck น่าจะเป็นโปสเตอร์ที่แบบคนจำได้เป็นรูปแบบทำตาปิ๊งปิ๊งอะไรอย่างเงี้ย
สวยอ่ะสวยเลยอืม
สวยเออ ก็คือเป็นช่วงแบบโค้งก่อนที่นางจะหายไปอะไรแบบเนี้ย
อืม
ตอนนั้นหนังนางก็จะมี 2003 2004 ก็จะเป็นพวกแบบ Teenage Drama Queen แล้วก็เรื่องอะไรนะที่กำลังจะกลับมารีเมคไม่ใช่รีเมคเป็นภาคต่อค่ะ
เออ เออ Freaky Friday ป่ะ
Freaky Friday ที่สลับร่างกับแม่
Freaky Friday
แล้วก็
อืม
ก่อนนั้นก็เป็น Mean Girl เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
Teenage Drama Queen ก็สนุก
เออเออ
เออช่วงนั้นกำลังแบบว่าปังมาก แล้วก็มาที่ Just My Luck ค่ะ
จริง
เรื่องนี้ก็คือเล่นกับคริสพายนะคะ Star Trek
อ่า
หนุ่มหล่อของเรา ตอนแรกก็คือจำไม่ได้หรอกว่าเป็นคริสพายพอแบบจะมาเล่าก็ไปดูอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย Just My Luck เล่าเกี่ยวกับลินเซโลฮานที่เป็นสาวโชคดีมากๆก็คือเปิดเรื่องมาเป็นคนที่แบบว่าสมมติเดินออกมาข้างหน้าบ้านอย่างเงี้ยฝนตกคนก็แบบโอ้ยเรียกรถไม่ได้หรอครับหรอคะก็คือนางมั่นใจมากว่านางเป็นสาวโชคดีพอเดินออกมาปุ๊บฝนหยุด
เออ อา
แล้วพอแบบเรียกแท็กซี่แท็กซี่คนอื่นเรียกไม่ได้ก็คือแท็กซี่ก็จอดกันฮึมอะไรอย่างเงี้ยเดินเดินไปก็มีเงินติดที่เท้าอุ๊ยได้ทิปก็คือเป็นสาวโชคดีมากทำงานแบบสมมติเข้าไปประชุมอย่างเงี้ย
อืม อืม
คนอื่นแบบติดอยู่ในลิฟต์นางก็ดันได้งานสำคัญก็คือแบบเป็นสาวดวงดีที่เพื่อนๆก็คือแบบอิจฉาอะไรเงี้ยในขณะที่พระเอกคริสพายคือเล่าแต่แรกว่าแบบเหยียบขี้หมาตกท่ออยู่ดีๆกางเกงหลุดแล้วสาวคิดว่าไปลวนลามติดคุกอะไรเงี้ยก็คือแบบชีวิตแบบ
อืม เออ ขั้วตรงข้าม
เฮี้ยหามากแล้วก็ Just My Luck ก็คือชื่อไทยมันคือ จูบปุ๊บสลับร่างปั๊บอะไรประมาณเนี้ยก็คือ
เออ <laughs>
กลายเป็นว่าคืนนึงก็คือนางเอกทำงานอยู่แบบกลุ่ม PR แบบว่าเขาเรียกอะไรบริษัทเอเจนซี่ที่ทำ PR อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีคริสพายเนี่ยมันอยากเอาซีดีของวงดนตรีของมันอะไปเสนอให้กับ
อืม
อารมณ์โปรดิวเซอร์ใหญ่ที่อยู่ในงานนั้น
อืม อืมอืม
มันก็เลยเป็นงานปาร์ตี้หน้ากากมันก็เลยใส่หน้ากากกันทั้งคู่ก็คือไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหมอดูในงานก็ทักว่าคืนนี้โชคชะตาทักลินเซว่า คืนนี้โชคชะตาของคุณจะพลิกผันก็คือพอนางแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้กันในงานแล้วก็ไปเจอคริสอะไรอย่างเงี้ย ก็จูบกันแล้วพอจูบกันอะโชคทั้งหมดของนางเว้ย
อืม <gasps>
ก็คือถูกอีคริสพายอะดูดไปทั้งหมด
ดูดไป
ซึ่งมันเหมือนเป็นคนซวยเหี้ยๆกับคนดวงดีเหี้ยๆมาเจอกันแล้วโดนดูดโชคอะ
เออ
พอมันจูบกันปุ๊บเว้ยนางเอกก็คือแบบเริ่มจากส้นรองเท้าหัก
อืม
กินค็อกเทลแล้วมะกอกติดคอ <laughs> ก็คือถูก CPR ก็คือเฮี้ยประมาณนึงแต่ว่าใดๆคือ detail ของ rom-com เรื่องเนี้ยเก่งก็คือดูออกว่าเป็น
เออ
rom-com ที่แบบไม่ได้ทุนหนาแต่ว่ารายละเอียดเล็กๆมันตลกอ่ะคือดูแล้วแบบเบาสมองตลกมากอะไรเงี้ยถูก
อ๋ออ๋อ
CPR แล้วก็แบบถูกไล่ออกจากงานไฟไหม้น้ำท่วมห้องคือเฮี้ยทั้งหมด
คือแบบว่าซวยเลยอ่ะ
มันก็เลยหาคำตอบว่าเอ๊ะเหมือนแบบมันก็แบบหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยนึกออกว่าหมอดูคนนี้ทักมันมันก็เลยไปถามหมอดูบอกว่าคืนนั้นน่ะทำอะไรที่เปลี่ยนโชคชะตาหรือเปล่ามันก็บอกว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากจูบผู้ชายคนหนึ่งหมอดูก็เลยบอกว่าคุณต้องไปแบบว่าเอาจูบนั้นกลับมาความเหี้ยคือไอ้งานนั้นน่ะมันเป็นงานปาร์ตี้หน้ากากมันก็เลยต้องไปไล่จูบทุกคนด้วยเพื่อแบบว่าคนไหนวะคนไหนวะอะไรเงี้ยโดยที่สุดท้ายมันก็ได้มีความสัมพันธ์กับพระเอกโดยที่มันไม่รู้ว่าพระเอกเป็นคนนั้นแล้วมันก็ยังหาคนที่ดูดโชคมันไปไม่เจอแล้วมันก็ซวยลงเรื่อยๆซวยแบบซวยเหี้ยๆแบบไฟช็อตมีแบบ
อืม อืม นี่ เออ <laughs> อ่า
เหมือนกลายไปเป็นเด็กแบบ ทำความสะอาดล้างส้วมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไปทำงานที่ไหนก็คือพีนาศหมดอะไรเงี้ย้
โอ้ โอ้โอ
จนสุดท้ายมันก็มีความสัมพันธ์กับคริสแล้วมันก็แบบ ผ่านภารกิจรักด้วยกันอะไรแบบเนี้ยซึ่งเดี๋ยวเราจะมีตอนเกี่ยวกับภารกิจรักในตอนถัดไปด้วยนะคะ
PR ไว้ตรงนี้
ก็ได้ทำแบบภารกิจใดๆร่วมกันแล้วก็เกิดความรักขึ้นก็ตามสไตล์หนัง
อ่า
rom-com แต่ว่า นางเอกอะสุดท้ายแล้วอะจะจูบเพื่อดึงโชคพระเอกกลับคืนมาไหมอันเนี้ยต้องไปลุ้นกันค่ะกับ Just My Luck ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะกับธีมหนังคนดวงดีคนถูกหวยของเรานะคะ <laughs> ก็เรียกว่าสนุกสนานจริงๆดูง่ายดูสบายแหละยังไงก็คืออยู่ในแก๊ง
อืม
rom-com อะไรเงี้ยอยากดูมากเลยนะหนังเกาหลีอ่ะ
อืม อืมไปดูไปดูสนุกจริงอยู่ในวิวใช่
อยู่ ในนั้นในวิว
ยังมีอยู่ตลก
ได้เลยเดี๋ยวจะตามไปดูนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับใครที่มีหนังแบบดวงดีหนังถูกหวยอีกก็มาป้ายยาบอกเราได้เนอะจริงๆมีอีกหลายเรื่องนะที่แบบเราคิดกันอยู่อ่ะ
ก็ ป้ายยาได้ นี่เรา on air 16วันนี้เลยใช่ไหมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะไม่ว่า <laughs> จะเป็น2ตัว3ตัวหรือว่า6ตัวไปเลยค่ะทุกคน
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ Pagunmouth Picture ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามฟังเนอะทุกช่องทางของเราเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นดูทาง YouTube นะคะ Pagunmouth Picture เนอะ Facebook Page ของเรานะคะแล้วก็มี TikTok นะคะมีลง short อยู่เรื่อยๆค่ะแล้วก็ใครที่ฟังเสียงอย่างเดียวก็ไปฟังกันได้ที่Apple Podcast แล้วก็ Spotify นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ลากันไปก่อนค่ะตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ